อ๋อชาวล็อกชาวล็อกอ่ะสวัสดีครับวันนี้นะ เราจะมาเล่นเซิร์ฟไมค์ครับที่ผมว่าดีที่สุดในชีวิตนะครับ ก็คือเซิร์ฟนี้ฮะ นี่ครับ เซิร์ฟไม่รู้จักชื่อเซิร์ฟนะ นี่บ้านของผมนะเดี๋ยวดูก่อน จะแนะนำคนให้รู้จักนะ เดี๋ยวดูก่อนเขา on ไหม ฮะไม่ on นะฮะ เขาเป็นคนที่นะให้ที่ดินที่ดินนี้ กับผมฟรีนะฟรีนะให้ผมฟรีแล้วก็ แจกเพชรนะ แจกเพชรนะครับ นี่ก็ เดี๋ยวดูก่อน เนี้ยเขาแจกแล้วผมก็เอาไปแยกนะ อันนี้ผมก็ขอเขามาเองกับมือเลยนะครับ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ อันนั้นมันประตูอะไรครับเนี่ย
อ๋ออันนี้นี่คือทางไปหาเพชรนะครับ
ลงไปครับลงไปลอง
ลงไปก็ตายสิครับ
แล้วคุณทำไมฮะ
ขุดลงไปหาเพชรครับ นี่ก็คือหัวคนที่ผม ฆ่ามานะฮะ ผมก็เอามาประดับบ้านนะครับ
คุณเกลียดคนไหนมากที่สุดฮะ
ผมเกลียดคนไหนมากที่สุด คนไม่รู้สิครับ เพราะว่า ตอนผมไม่ได้ฆ่าคนโดยเจตนาจะฆ่าอย่างเดียวนะครับ ก็เขาอะ มาทำผมก่อน แต่หัวคนนี้แล้วก็คนนี้ ไม่เกี่ยวครับ เอ้ย คนนี้ไม่เกี่ยวครับ เพราะว่า ไอ้กิจกรรมมันแหละให้มันให้ฆ่ากันนะครับ ผมก็เลยได้หัวเขามา พอผมได้หัวเขามา ผมก็เอามาติดนะสามเอ้ยสองคนนี้ไม่เกี่ยวนะ อันนี้เกี่ยวนะ อันนี้น้องผมเองครับ ผมฆ่ามาโดยกับมือ โกรธแค้นมันมากครับ มันไม่ให้ผมกินไอติมครับ
โอ้ย ไปกินไอติมครับ
นี่ก็บ้านผมนะ เดี๋ยวจะพาไปทัวร์เซิร์ฟกันเลยนะครับ อันนี้ผมก็กดบันทึกไว้บ้านตัวเองนะครับ ไปที่เซิร์ฟไม่ได้ครับดู เฮ้ยเดี๋ยว
พิมพ์ผิดครับ
นี่เห็นไหม มันก็จะกลับมาที่บ้านนะ ผมอันนี้ก็ free running ครับ
ถ้าบ้านคุณระเบิดฮะ
นะครับ เนี่ยนะนี่เดี๋ยวนี่
ฮ่า
ดูผมจะทำอะไร เฮ้ย โอ้โห ไม่น่าทำอะไรเลยกู
หามาใช้เดี๋ยวนี้
ใช้นี้แทนนะ ของประดับแทนนะครับ
หล่อไหม
โอ้เท่กว่าเดิมครับ ขอโทษด้วยนะครับ อันนี้ผมก็ขออนุญาต อะไรแอดมินเรียบร้อยแล้วครับ
แอดมินไม่รู้หรอกครับ
ผมขออนุญาตแอดมินเรียบร้อยแล้วนะครับ
แล้วเขาได้ยินไหมครับเขาได้ยินไหมครับ
นี่ ก็คือดาบบวก10ดาบบวก10นะครับ ดาบบวก10นี้ก็แรง แรงมากครับ ฟัน monster อะไรเนี่ยครั้งเดียวจอดนะฮะ
แต่ว่าใครใส่ชุดเกราะ
ใครใส่ชุดก่อนนะฮะ ก็ฟัน
ครั้งเดียวก็จอดแล้ว
สอง เฮ้ย ถ้าใส่ไม่ใช่ใส่ชุดเกราะเพชรแบบนี้ก็ตามนะครับแต่
ผมอยากได้
ถ้าไม่มีเรืองแสงนะฮะ ผมฟันทีเดียวก็ตายครับ แต่ถ้ามันมีเรืองแสง สักประมาณ10ทีครับ ตายเลยนะครับ นี่ก็เดี๋ยวผมจะบอกว่าผมเอาดาบนี้มาแต่ไหนนะครับ นี่ครับผมก็เอา มาแลกกับนี่ฮะ นี่ครับก็คือตอนนั้นนะครับ ผมก็หายากอยู่บล็อกนี้ตอนนั้นเขาโยนบล็อกเนี่ย ให้แลกเปลี่ยนกันนะครับแต่ตอนนั้นผมเดินผ่านพอดีผมก็เลยได้แล้วผมก็เอามาแลกนะฮะไม่เอาคืนนะนี่ฮะชัวร์ไหมครับ <laughs> นะครับ
ลองไปเล่นประตูสีเนี่ย
อะไรอะ
กิจกรรมฮะ
โอ้ไม่ไม่ไม่
ไม่ใช่ประตูนี้ครับมันตีกันไม่ได้
อ๋อประตูนี้นะครับอ๋อเหี้ย อ้าวเชี่ยกิจกรรมมาแล้ว โทษนะ ดูฮะเราจะโชว์ดาบให้ดูปัง ปังนะฮะเอาเชี่ยแหลก นะครับเดี๋ยวนะฮะโอ้โห เฮ้ยตัวนี้อะไรอะ มันแหลกเอ้ยเชี่ย
กิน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 
แอปเปิลนี่ผมหามาฟรีนะ เฮ้ยเชี่ยแหลกแหลกมากเลยครับ
หมอนสร้างแล้ว
มันช่วยกันทำอะไรวะ
จะปล่อยปีศาจทำไมวะ
อ๋อมันจะช่วยกันตีบล็อก นะครับอ๋อผมรู้แล้วไม่ใช่ PVP นี่เอง ช่วยกันตีบล็อกนะ
คนนี้ นิสัยไม่ดีเลยฆ่าคนอื่น
โทษดีครับผมไม่ได้ตั้งใจฆ่านะครับโอ้โห
ไม่ใช่ครับ
<laughs> ใครตกครับนี่ ตายเฮ้ย
เราตายก่อนครับแล้วเราไปหาครับจริง
เฮ้ย
ครับก่อนนะไปหาครับ
ไม่ไม่ไม่เราไม่กลับ นะครับ
เราตายแล้วก็วาร์ปมาที่นี่นะไม่ต้องกลัว
เดี๋ยวเกมมันจะจบครับคุณปอน โอ้โหคิดไงเอาดาบมาทำวะ
เปีย
โอ้โหนี่ครับตำรวจเฮ้ยเฮ้ยเฮีย เอาโชคดีไม่ตายเอ้ย
เตียง
โอ้ขอบคุณสวรรค์นะครับ จากนั้นเราก็รอนะฮะ
โดดมันตาย
รอนะครับ
เอาบล็อกเนี่ยไต่ขึ้นไปเลยไม่ต้องกลัว ผมอยากขึ้นไปบนนั้นมาก
ไปไงอ่ะ
ถ้าเป็นผมลอยขึ้นไปแล้วนะ ผมเป็นเจ้าของเซิร์ฟเองอะ
มึงอย่าพูดกวนตีนเดี๋ยวกูถูกแบนนะมึงพูดอะไรระวังปากด้วยดิ กูถูกแบนมานี่โอ้โหย
เอามันเอาโอ้
นะครับ โอ้โหฉลาดจริงๆ
เห็นไหมผมบอกให้คุณทำแล้วคุณไม่ทำคุณโดนตีเนี่ย
นะ คุณบอลจะให้ผมทำไงครับบล็อกผมมีแค่16มึงดูนะ ขอพูดคำหยาบนะ16นะมึงดู
ทรายครับคุณไม่คิดเลยฮะทรายน่ะ
ทรายกว่ากูจะไปขุดกูไม่มีที่ขุดไอ้สัตว์ มึงดูกูมาได้แค่นี้ดูเขาไปดูเขาไปนี่นี่เห็นมั้ย
นี่ครับทรายอยู่ด้านข้างคุณน่ะ
โอ้กูกว่าจะตีได้โอ้โหแม่งพูดอะไรไม่คิดโง่จริงไอ้สัตว์
หาทรายหาทรายหาทราย
เนี่ยมึงดูกูจะขึ้นได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้เย้ ซิซิลีเดย์
โอ้กูไม่เล่นแล้ว แนะนำเซิร์ฟต่ออีกเหรอ เชียเลยเฮ้ยมันบั๊กอะ เดี๋ยวนะครับ ขอเวลานอกก็มาละมาละ
มาแล้วมา
เดี๋ยว แนะนำเซิร์ฟใหม่นะ โอ้โทษทีครับ เดี๋ยวจะบอกโอ้โหที่เดิม นี่ครับเซิร์ฟนี้ก็ขอให้คนมาเล่นกันเยอะๆนะครับแต่ก็อย่าเยอะมากนะครับผมจะ lag <laughs> เล่นก็ต่อคิวกันเล่นเอานะ โอ้โหตอนนี้ก็คนเยอะเหมือนกันนะครับ แล้วแต่เวลาครับเยอะต่อให้คนเต็มเซิร์ฟล้นเซิร์ฟเป็นพันคนผมก็ไม่
คุณไม่
lag ครับเวลาตอนเช้าผมจะไม่ lag เลยต่อให้คนมากเยอะแค่ไหนครับ
ไม่เชื่อ
ผมคือไม่ lag ครับแต่ว่า
เราไปเล่นประตูสีนี้ไหมฮะ
ตั้งแต่ 2 โมงกว่า อ่ะไม่ เราจะไปตรงนี้ โอเค
ไม่จริง
ที่นี่คือที่ไหนวะ
อ๋อผมรู้แล้ว เอาฟองน้ำไปกลับบ้านดีกว่าไปฝากลูกกับเมียยา
ฟองน้ำมันเอาไม่ได้
เอาได้เลย
ของคนวาง นี่ครับ นี่ก็คือโรงแรมนะอันนี้ก็สถานีตำรวจนะครับแห่งชาติใช่เปล่า ใช่เปล่าวะ
อ่านที่สำนัก
สำนักงานนักสืบ นารูมิโอ้โห รับแจ้งความและ
รับ แจ้งเกียรติ
แจ้งเกียนโอ้โหเกียนเอาเฮียไม่มีคนอยู่นะผมคือคนละ ตัวจริงของผมนะล้อเล่นนะครับ
ผมคือคนร้ายอะ
ผมคือคนร้ายนะเฮ้ยล้อเล่นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเอาของนะครับของฟรีฮะ
ของฟรีไม่มีในโลก
ของฟรีของฟรีมีในโลกครับเซิร์ฟนี้
ทำไมครับ
ฟรีจริงๆครับฟรีเกินครับฟรีเกินคาดนะครับเดี๋ยวดูบ้านหลังนี้ครับ ดูครับเราจะเข้าไปแล้วโอเคนะครับเดี๋ยวนี่ครับผมก็เอาแอปเปิลทองมาจากที่นี่แหละครับ ใครอยากได้ก็มาเอานะฮะแต่ว่า
นิสัยไม่ดีเลย
<laughs> ผมชอบขโมยครับ
ครับเซิร์ฟเนี่ย เซิร์ฟที่เราเล่นอยู่เนี่ย มันไม่ใช่เซิร์ฟธรรมดามันลง plugin มากมายอะ
ใช่ครับเซิร์ฟนี้ลง plugin มากเลยครับดูนะ
เขาว่าอะไร
นี่ฮะมันก็จะได้ไก่ฮะไก่ ที่ผมเห็นไก่ปลาแล้วก็แอปเปิลนะฮะ
แอปเปิล
นี่ฮะเห็นไหมมันก็จะได้แอปเปิลมาฮะนี่ฮะนี่ก็พวกรถไฟอะไรนี่ฮะ
เรากับเบอร์
แค่นี้อันนี้ก็นาฬิกา กลับบ้านก่อนดีกว่านะฮะวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ
ลาก่อนนะ
ก็แค่มาแนะนำเซิร์ฟเฉยๆนะครับ
ราตรีสวัสดิ์เราจะนอนแล้ว
อันนี้ก็ห้องนี้ผมก็เคยไปแล้วนะมันจะมีนี่
ฮะ
เนี่ยผมอยากได้ฟองน้ำครับมันทำไงวะ
ฮัลโหล ตอนนั้นผมเคยได้ฟองน้ำอยู่ที่นี่แหละฮะคุณเห็นตรงน้ำนั้นไหมครับ
ครับ
เนี่ยผมคนตีนะ
ฮะ เฮ้ยฟองน้ำเราได้หรอวะ อ้าวอย่างนี้ก็แหลมเลยดิ เอาฟองน้ำได้อะ
เอาแบ่งผมด้วยฮะแบ่งผมด้วยอย่าเอาคนเดียวฮะ
เฮ้ยแหลมเลยอะ ไม่ได้ครับคลิปนี้เราออกอากาศครับ เอาลง
บอกมานะโอ้เราโชคดีจังเลยอะ
เฮ้ยเฮียว่าจะเอาวางคืนนะเนี่ย โอ้เวรกรรมเดี๋ยวโดน โอ้โหขอโทษด้วยนะครับผมไม่ได้ตั้งใจนึกว่ามันจะเอาวางคืนได้นะครับ ขอโทษด้วยครับผมไม่เอาอีกแล้วครับ
คนนี้นิสัยไม่ดีเลย
ผมขอโทษครับผมขอโทษ
กดตรงนี้ครับกดตรงนี้เอาลองเอาฟองน้ำไปวางไว้ตรงนั้นหน่อยครับ
ไหนนี่
เนี่ยฮะเนี่ย
เนี่ย
ฮะ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
เนี่ย เอ้ยช่างแม่งอะ ขอโทษด้วยนะโอ้โห ขอโทษนะผมไม่รู้ว่ามันจะ วางคืนไม่ได้ครับ
แล้วทำไมเราไม่เอาฟองน้ำไปเยอะๆเลย
เอาไปก็โดนแบนดีสัตว์ ขอโทษด้วยนะขอโทษจริงๆครับขอโทษแล้วขอโทษอีกนะผม
อย่าให้แอดมินมาดูนะปิดวางไว้ปิดตาไว้
<laughs> นะครับ
ถ้าใครเป็นแอดมินนะเดินมาปิดตาไว้เลยฮะ หรือไม่ก็คาบปิดปากเลยฮะ
ขอโทษแอดมินด้วยนะครับโอ้โหไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะ
คนนี้ใส่ไม่ดีเลย
เสร็จเรียบร้อยครับ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับคุณ
นี่ก็เป็นที่เซิร์ฟเรานะ
เดี๋ยวนะ
หุบปากไปแล้วเราองค์กรนะฮะนี่ก็โอ้เชี่ยหลุดเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่หลุดดิ
ผมจะแจ้งตำรวจครับว่าคุณปล้นฟองน้ำฮะ
โอ้ยผมเบื่อเบื่อ เฮ้ย ที่ไหนวะ
ผมจะแจ้งตำรวจฮะว่าคุณปล้น
ทำอะไรเนี่ย
อ๋อ ไม่รู้
โอ้โหพวกลอยได้อิจฉา อยากลงบักอินลอยเอ้ย
อุ้ยเช้าผมละเสีย
อ่ะจบผมไม่เล่นละ กิจกรรมเยอะๆนะฮะเซิร์ฟนี้ก็สนุกครับวันนี้หมดเวลาเพียงแค่นี้ครับเพราะว่า มันอัดนานไม่ได้ครับเดี๋ยวมันเรา ลง YouTube นานครับวันนี้ก็หมดเวลาเพียงแค่นี้สวัสดีครับ